ไม่เปิดเกียรติเราเป็น
เออเหรอ
เป็นอ่าไม่ไม่เปิดเป็น
ฮะเขาคนทันสมัยกัน
สมัยนี้ดนตรีไทยเขาเก่งนะ
ฮะฮะฮะใช่
จะไปที่อยู่ไหนนี่
เจมทีพก็อยู่ประสานมิตรยังช่วยอยู่
นะ
ฮะยังทำงานดนตรีไทยอยู่
อ่า
ก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงจัดงานดนตรีไทยอุดมศึกษาเมื่อผ่านมาไม่กี่เดือนนี่กัน
อ่า ใช่ใช่ใช่เอาเลย เราเป็นเจ้าภาพไหม
อ่า
อ๋อตอนนี้เราไปที่ศรีราชจะไปไปรับกัน
ใช่ใช่
<laughs> ครับเครื่องไม่ใช่อะไรนะเป็นคู่รับกันอีกนะเรารับ
ใช่ใช่
ไอ้รับผมพรเรายังไปจันทร์เนี่ย
แต่ตอนนี้นะถ้าจะไปประสานมิตรเนี่ย
ครับ
เอ่อหน้าเอ่อในหลายคนก็ดี เอ่อไอ้ที่เขารู้รู้อะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะไปเยอะก็ดี
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม
ไม่เดิมฮะผมไปแล้วก็เลยเข้ามาแล้วจัน
คนไม่เหมือนเดิมสถานที่ก็ ปรับปรุง
ครับ
ปรับปรุงเขาใช้คำว่าปรับปรุง
ใช่
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะมุดเข้ารูไหนบอกตรง
<laughs> ผมเสียดายกันพวกกัน
พูด พูดให้มัน คับแค้นใจ
<laughs> ก็ได้วันนั้นจันไปกับจันจันไม่ได้กระบวนกันอยู่เหมือนกัน
พูด
อ่า
พูดนี่แทงใจดำนะไม่รู้จะเข้ารูไหนต้องเอียงเอาเข้าเอาศอก
เออ
ต้องลดลงมุดลงไปใต้ถุน
ครับ
ลงไปใต้สนามฟุตบอลอะไรไม่รู้
ก็มีที่จอดรถเพิ่มเยอะอาจารย์ก็ดีขึ้นเหมือนกับไม่ไม่แออัด
ครับแต่ที่แบบก็ไม่ ครับ ฮะ
นะแต่ว่าก็ ไม่เหมือนเดิม <laughs> ในคน เดิมๆไปก็จะงง ตึกรามขึ้นสูงสูงเยอะอาจารย์
เออ